ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartech zone ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งขีปนาวุธระบบป้องกันภัยและเทคโนโลยีทางการทหารล่าสุดถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศที่ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่แม่นยำและทันสมัยที่สุดในโลกขณะนี้ นั่นก็คือ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก รุ่นปรับปรุงล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ เป็นขีปนาวุธระยะใกล้ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Raytheon ของสหรัฐอเมริกาและถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา มานานหลายสิบปีโดยเวอร์ชั่นล่าสุดของ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ที่ออกในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านเซ็นเซอร์ ระบบนำวิถีและระบบเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มต่างๆอย่างครอบคลุม หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก คือการปรับปรุงหัวนำวิถีอินฟราเรดให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้นในสภาวะแวดล้อมที่มีการปล่อยความร้อนรบกวนสูง และสามารถแยกเป้าหมายที่แท้จริงออกจากกับดักความร้อนหรือ flare ได้ดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เวอร์ชั่นใหม่นี้ยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบ Fly by Wire Fly by Wire และระบบเคลื่อนตัวของครีบหางทำให้ขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนทิศทางได้รวดเร็วและโค้งตามเป้าหมายในระยะประชิดอย่างแม่นยำ จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรบแบบ dogfight ที่ระยะสั้นซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นักบินต้องการขีปนาวุธที่ตอบสนองไวและมั่นใจได้ว่ายิงแล้วโดน อีกจุดที่น่าสนใจคือ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก นี้สามารถเชื่อมต่อกับระบบ Helmet Mount Keying System ของนักบินซึ่งหมายความว่านักบินสามารถเล็งและยิงขีปนาวุธได้ทันทีเพียงแค่หันศีรษะไปทางเป้าหมาย ระบบจะจับเป้าให้โดยอัตโนมัติไม่จำเป็นต้องหันเครื่องบินให้ตรงเป้าอีกต่อไป ในด้านเทคโนโลยีเพิ่มเติม เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ รุ่นใหม่นี้ยังมีระบบ Data Link แบบใหม่ที่สามารถรับคำสั่งระหว่างกลางอากาศจากเครื่องบินแม่หรือจากระบบควบคุมกลางช่วยให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้ หรืออัปเดตข้อมูลเป้าหมายในแบบเรียลไทม์ และที่น่าทึ่งกว่านั้น เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก บางเวอร์ชั่นที่ออกแบบเป็นบล็อก ไอ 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 ยังได้รับการออกแบบให้มีขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินหรืออากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ได้ด้วยนี่คือการยกระดับความสามารถจากเดิมที่เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศโดยเฉพาะ ให้สามารถใช้งานแบบ multirole อย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงพิสัยยิงของ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ รุ่น สองพันยี่สิบหก นั้นมีรายงานว่าขยายได้ถึงประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน่าทึ่งมากสำหรับขีปนาวุธแบบระยะใกล้ และทำให้ขอบเขตการใช้งานของมันกว้างขึ้นไปอีกขั้น ส่วนราคาของขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก นั้นตามข้อมูลที่เปิดเผยโดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ขีปนาวุธแต่ละลูกมีราคาประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ล้านบาทต่อลูกขึ้นอยู่กับแพ็กเกจการส่งมอบเซ็นเซอร์เฉพาะและจำนวนที่สั่ง สำหรับหลายประเทศพันธมิตรของสหรัฐ เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและชาติสมาชิก NATO ต่างก็มีการสั่งซื้อ AIM เก้า เอ็กซ์ รุ่นใหม่มาเสริมกำลังฝูงบินของตนอย่างต่อเนื่อง เพราะมันสามารถติดตั้งได้กับเครื่องบินรบหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ เอ สิบแปด เอฟ สามสิบห้า และแม้กระทั่งเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Tempest และ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ AIM เก้า เอ็กซ์ ยังได้รับความไว้วางใจในฐานะอาวุธมาตรฐานของเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ที่เป็นหัวหอกของยุทธศาสตร์การบินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งระบบทั้งหมดของ AIM เก้า เอ็กซ์ ได้รับการออกแบบให้ทำงานประสานกับเรดาร์และระบบของ เอฟ สามสิบห้า อย่างไร้รอยต่อ สุดท้ายนี้ AIM เก้า เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธระยะใกล้ที่ยิงแม่นเท่านั้น แต่มันคือตัวแทนของความทันสมัย ความเร็วและความสามารถในการตอบโต้ศัตรูในสนามรบทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คุณคิดว่า AIM เก้า เอ็กซ์ จะยังครองตำแหน่งราชาแห่งขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศต่อไปได้อีกนานแค่ไหน หรือจะมีเทคโนโลยีใหม่จากชาติอื่นที่โค่นมันได้ในอนาคต คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง wartech zone ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือต้องการให้ตัดเหลือสั้นลงสำหรับ YouTube Short หรือ TikTok ก็บอกได้นะครับ